กิจกรรม ของกลุ่มการจัดการป่าชายเลนบ้านทุ่งรัก ซึ่งจะได้ออกสำรวจ ป่าชายเลนบริเวณ แหลมไม้ตาย ในครั้งนี้นำโดยที่ปรึกษาของกลุ่มคือกำนันสุชาติมิตุลาคาร ได้พาเจ้าหน้าที่กรมทรัพยากรชายฝั่งทางทะเล ได้ไปสำรวจ พื้นที่ บริเวณป่าชายเลนโดยเฉพาะที่แหลมไม้ตาย ในสองข้างทางที่เราผ่านไปนั้นจะเห็นถึงความอุดมสมบูรณ์ของป่าชายเลนที่ยังคงเหลืออยู่ เป็นบริเวณพื้นที่ที่กลุ่มของเราได้ดูแลเนื้อที่ประมาณทั้งหมด หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อย ไร่ด้วยกัน ความอุดมสมบูรณ์ของป่าชายเลนเหล่านี้แหละ ที่ครั้งหนึ่ง มีส่วนช่วย ให้ บริเวณชายฝั่ง โดยเฉพาะบ้านทุ่งรักไม่ถูกภัยพิบัติสึนามิ เพราะว่าป่าชายเลนได้ช่วยเป็นเกราะป้องกันให้เราสองข้างทางจะเห็นถึงความอุดมสมบูรณ์ เพราะฉะนั้นเมื่อใดที่เราดูแลรักษาธรรมชาติธรรมชาติจะดูแลรักษาเรา ในทางตรงกันข้ามถ้าเมื่อใดมนุษย์ทำลายธรรมชาติธรรมชาติก็จะลงโทษมนุษย์เช่นเดียวกัน นี่เราก็ขึ้นมาถึงที่บริเวณแหลมไม้ตาย ตอนนี้เป็นช่วงของน้ำลดจะเห็นบรรดาสัตว์โดยเฉพาะนก มาบินเล่นกันอย่างสนุกสนาน ธรรมชาติเหล่านี้ถ้ามนุษย์ไม่ไปทำลาย มันก็ยังคงอยู่ คงความสวยงามให้กับเราให้กับโลกนี้ ถ้าหากว่าน้ำทะเลขึ้นนี่เราไม่สามารถจะขึ้นไปบนแหลมเกาะไม้ตายนี้ได้ นี้ทางกำนันซึ่งเป็นที่ปรึกษาของกลุ่มก็ได้พาเจ้าหน้าที่เนี่ยไปดูบริเวณเกาะแหลมไม้ตายก็วางแผนปรึกษาว่าเราจะหาพืชพันธุ์ไหนที่จะเหมาะแก่การที่จะมาปลูกที่นี่ เพื่อรักษาระบบนิเวศความสมดุลของธรรมชาติเหล่านี้ไว้ ช่วยกันเถอะครับ รักป่ารักน้ำรักธรรมชาติอย่าทำลาย แล้ว ธรรมชาติจะไม่ทำลายมนุษย์ แต่ทุกวันที่เป็นอยู่เฮติ พม่าหรือแม้แต่สึนามิที่เกิดขึ้นในประเทศไทยในอดีตที่ผ่านมาก็ตามมันเป็นผลพวงมาจากมนุษย์ไปทำลายธรรมชาติไม่ใช่หรือ หรือเราอยากจะให้เกิดเหตุการณ์เหล่านี้อีก ถ้าเราไม่ช่วยกันดูแลไม่ช่วยกันรักษาธรรมชาติ และเราจะเหลืออะไรไว้ รุ่นลูกรุ่นหลานของเราในอนาคต เป็นมรดกที่เราควรจะฝากไว้ไม่ใช่หรือ ก็ขอให้พวกเราได้ใส่ใจตระหนักรักหวงแหนธรรมชาติของเราให้คงอยู่ไปชั่วกาลปาวสาน ขอบคุณครับ
ปีหน้าเออเออเรามาทำแปลงไว้ก่อนพันไว้ก่อน ทำแปลงเพาะไว้ก่อน ไม่ต้องเอาน้ำขึ้นน้ำลงอ๋อเอาช่วงน้ำขึ้นน้ำลง
ไม่งั้นซื้อเป็นเป็นเป็น
ก็แถว
แถวกระ
บุรีกับพีเอส
อีเลสนั่นแหละ
แต่กับบุรีมันใกล้กว่าก็
ใกล้กว่า
ที่ข้างนอกนะ พันมันใหญ่กว่า พีเอสมันจะสุราษฎร์
ถ้าเม็ดก็อาจจะเอามาเกินหน่อยนะผลเรามาเกินหน่อย
ครับ
เผื่อเผื่อตาย
ห้าสอง
ก่อน
เหลือมาเราก็ค่อยไป
ปีมึกเอามาจากไหน
ที่ซื้อมาซื้อมาแถวกระตั้งจากกระบุรี
เขาขายเพื่อ
ตอนนั้นรู้ละสามบาท
สามบาทผมไม่ลง
นึกว่าขายเป็นสลาย
ไอ้เป็นเป็นสีมันงอเลยครับ
อ๋อที่เขาจะมาใส่ถุงเลย
แต่ยังไม่ใช่ทุ่ง
ครับยังไม่ได้
อันนั้นก็มันไม่แพง
รู้ได้รู้จ้า
จ้า
อ่า
รู้จ้าไปเอาส่วนต้ม
เออ
ที่กล้า
เออ
เออ
ที่กล้า
มีเหรอ
อ๋อติดกระใช่ไหม